สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง nuplechannel ค่ะ และนี่คือ Tarot Artist ค่ะ มาถึงดวงความรักรายธาตุช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนมีนาคมกันแล้วนะคะ รอบนี้เราเริ่มกันที่ชาวธาตุไฟค่ะ เมษสิงห์ธนูเหมือนเดิมนะ วันที่ที่เราจะดูกันคือ 16 ถึง 31 มีนาคมนะ มาดูกันว่าความรักของคนธาตุไฟไม่ว่าจะโสดความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรือว่ามีคู่เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนมีนาคมสำหรับใครที่ยังไม่เคยดูช่องของเปิ้ลนะคะ คลิปของเปิ้ลเป็นการดูแบบโหราศาสตร์สากลนะ เพราะฉะนั้นการแบ่งราศีของเปิ้ลเนี่ยจะเป็นแบบสากล ถ้าคุณไม่แน่ใจว่าคุณเกิดในราศีธาตุไฟเมษสิงห์ธนูตามแบบช่องของเปิ้ลหรือเปล่า เช็ควันเกิดของคุณดูก่อนที่ใต้คลิปได้ค่ะ ถ้าใช่คลิปนี้เป็นของคุณนะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ใช่แปลว่าที่คุณทราบอยู่เป็นราศีแบบไทยค่ะ ลองเปิดใจดูแบบสากลดูก่อน ว่าตรงมากน้อยแค่ไหน ถ้าอยากจะดูแบบไทยร่วมด้วยก็สามารถทำได้นะ กับอีกแบบหนึ่งถ้าคุณรู้เวลาเกิดเป๊ะๆเปิ้ลแนะนำให้ลองหาลัคนาค่ะ เปิ้ลมีคลิปสอนหาลัคนาแบบง่ายเอาไว้ให้นะคะ ช่องเปิ้ลจะยึดลัคนากับวันเกิด 2 อย่างเป็นหลัก ส่วนราศีแบบไทยดาวจันทร์ดาวศุกร์ก็สามารถดูได้ ลองเอาไปปรับใช้ดูตามสถานการณ์ก็แล้วกันเนาะว่าถ้าเกิดเรื่องราวในไพ่ที่พูดเนี่ยมันตรงกับเรื่องราวของคุณเอาแนวทางไปปรับใช้แล้วความสัมพันธ์ของคุณดีขึ้น เปิ้ลก็ยินดีมากๆเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะดูดวงส่วนตัวแบบเป๊ะๆเลยเป็นแบบเจาะจงกับเราก็ทักมาดูดวงส่วนตัวกับเปิ้ลได้นะคะอ่ะเรามาเริ่มกันเลยไพ่ที่เราจะใช้มี4สำรับเหมือนเดิมนะคะไพ่คู่บุญCorrect Emotion Card ยังพอมีอยู่นะ ใครอยากได้ก็กดที่ตะกร้าได้เลยนะคะ Love Story Oracle แล้วก็ไพ่ tarot ค่ะ เรามาเริ่มกันที่ไพ่คู่บุญเหมือนเดิมไพ่คู่บุญจะบอกอะไรกับคนธาตุไฟในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนมีนาคมนะคะ คนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ความรักของคนธาตุไฟนะไม่ว่าจะโสดความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน หรือมีคู่พลังงานจะเป็นยังไงเอ่ยครึ่งเดือนหลังมีนาคม ไพ่บอกว่า เลือกอะแบบ choice เยอะมากเลยเนอะเป็นแบบ multiple choice มากเลยนะ แปลว่าคุณอาจจะมีความสับสน อาจจะมีอะไรให้เราต้องตัดสินใจต้องเลือกซึ่งมันอาจจะมากกว่า 2 ก็ได้นะ ดูจาก energy เห็นไหมมีเนี่ยดูมีพญานาคตั้งหลายสีนะ แปลว่าเฮ้ยมันอาจจะมากมันอาจจะหมายถึงเหมือนคล้ายๆกับไพ่7ถ้วยเนาะคือมีความสับสนว้าวุ่นใจอาจจะเป็นแค่2 choice ก็ได้ หรืออาจจะมีหลาย ๆ ทางเลือกมากกว่านั้นก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องความรักความสัมพันธ์ก็ได้ บางคนบอกเฮ้ยเราไม่ได้มีเยอะเลย แต่มันอาจจะเป็นการตัดสินใจสับสนในเชิงว่าจะอยู่ต่อหรือจะพอ อาจจะไปหรือจะยังไงหรือจะเลือกคนไหนอะได้ทั้งหมดเนอะหรืออาจจะเป็นการเลือกระหว่างงานกับความรัก เลือกระหว่างพ่อแม่กับความรักได้ทั้งหมดนะเพราะฉะนั้นเราลองดูค่ะ เดี๋ยวเปิ้ลลองดู energy ว่ามันจะไปลิงก์กับคนแต่ละสถานะยังไงบ้างนะ เลือกนะคะ แปลว่าก็ต้องมีเสน่ห์เหมือนกันเนาะถ้าไม่ใช่ตัวเราที่มีเสน่ห์นะไอ้คำว่าเลือกเนี่ยมันอาจจะหมายถึงคนที่เราไปดิวด้วยเนี่ยเขาอาจจะต้องเลือกอะไรบางสิ่งบางอย่าง อาจจะเลือกระหว่างเรากับอะไรอย่างอื่นก็ได้เหมือนกันเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่าใครอยู่ในพลังงานอะไรแบบนี้บ้าง คนธาตุไฟนะคะเราดูด้วย Character Motion Card ก่อนนะว่า Energy ในช่วงจังหวะเวลานี้เนี่ยพลังงานของคุณจะเป็นอย่างไรนะมา คนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะ 16 จนถึง 31 มีนาคม น้อยใจเก่ง เก่งภาษา เจ้าชู้นี่ไงต้องเลือกจริงๆด้วย อาจจะไปคุยกับหลายคน อีโก้สูง ทำงานเก่ง แล้วก็อารมณ์แปรปรวนง่าย อันนี้เหมือนสับสนเนอะคุณอาจจะไปเจอคนหลายคนในที่ทำงานหรือว่าจากการทำงานก็ได้เนอะคือเราอะถ้าเราโสดอยู่อันนี้ว่าสบายๆนะ หมายความว่าเราอาจจะได้เจอคนเยอะแยะ แล้วเราก็อาจจะยังไม่แน่ใจว่าเราควรจะเลือกใครดี ก็ไม่ต้องเลือกค่ะเปิ้ลมองว่าค่อยเป็นค่อยไป ยังไม่ต้องรีบเลือกตอนนี้ก็ได้ แล้วก็ค่อยๆเรียนรู้คุยกันไปก่อนก็ได้ ไม่ต้องรีบกดดันตัวเองว่าต้องเลือกเนาะอันนี้เท่าที่เปิ้ลเห็น หรือในทาง vice versa คนที่เราไปดิวอยู่ เขาอาจจะคุยหลายคนแล้วเขาก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะเลือกคุณดี หรือจะเลือกคนอื่นดี ก็ได้หรือจะเลือกงานก็ได้แบบที่เราบอกเนาะมันมีความน้อยใจค่ะแปลว่าถ้าเกิดว่าเป็นคนอื่นเลือกเนี่ยเราก็จะมีความไม่มั่นใจเนาะกลัวว่าเขาจะไม่เลือกเราหรือใดๆก็ตาม แต่เปิ้ลมองว่าช่วงจังหวะเวลานี้สามารถคุยไปต่อได้ เก่งภาษาเนี่ยเปิ้ลมองว่ามันยังมีการพูดคุยในเชิงที่คุณก็มีเสน่ห์ในการพูดคุยได้นะ คุณไม่ต้องไปนอยเนาะมีอารมณ์แปรปรวนกับอีโก้สูงบางทีเราก็แบบไม่ละเขาคุยกับคนอื่นด้วยงั้นฉันก็ไม่คุยละอะไรเงี้ยไม่งั้นแบบฉันจะรู้สึกว่าฉันแบบเหมือนแบบถูกเอาเปรียบหรือใดๆก็ตามเนอะทั้งที่จริงๆแล้วอ่ะการที่เขาคุยกับคนอื่นในขณะที่ยังไม่ได้เป็นอะไรกับเราอ่ะมันก็ไม่ได้ผิดอะไรถูกปะเพราะฉะนั้นอย่าพึ่งท้ออ่ะอันนี้ในกรณีที่เราเป็นคนโสดอยู่แล้วเราไปคุยกับอีกคนนึงซึ่งเขาก็โสดเหมือนกันหรือต่างคนต่างเป็นเหมือนแบบคนคุยอะไรแบบนี้เนอะเปิ้ลก็ไม่ได้มองว่าจำเป็นจะต้องรีบตัดใจหรือว่าไม่สู้เพราะเปิ้ลมองว่าคุณสู้ได้นะประมาณนี้ก็เดี๋ยวลองดูแล้วกันว่ามันจะไปตรงกับไพ่ tarot อะไรบ้างแต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่มีคู่แล้วอะไม่ตัวเราก็ตัวแฟนเราอาจจะต้องเจอคนเยอะมี connection สังคมอะไรเยอะเนี่ยถ้าเกิดเป็นแฟนเราเราอาจจะงอนหรือน้อยใจว่าเฮ้ยแบบไปสนิทสนมกับคนอื่นนู่นนี่นั่นแบบจะอะไรยังไงหรือเปล่าอาจจะมีความระแวงเป็นไปได้หรือตัวเราเองค่ะไปทำงานเจอคนเยอะก็อาจจะมีคนเข้ามาแจกขนมจีบมาอะไรกับคุณก็ได้อะเพราะฉะนั้นดูดีๆนะคะมีสติเยอะๆเพราะเปิ้ลมองว่า energy อันเนี้ยพอมันมีเลือกขึ้นมาแล้วมันมีอารมณ์แปรปรวนจังหวะเวลานี้ถ้าคุณเป็นคนมีคู่มันก็มีความสุ่มเสี่ยงเหมือนกันว่าจะเป็นตัวคุณที่มีคนเข้ามาทำให้คุณหวั่นไหวหรือเป็นแฟนคุณที่มีคนเข้ามาก็ได้ทั้งสิ้นอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่า tarot จะบอกอะไรยังไม่ต้องรีบนอยนะเพราะว่ามันจะไม่เกิดขึ้นก็ได้เนื่องจากว่าอันนี้เป็น energy โดยรวมนะถ้าอยากเป็นดวงส่วนตัวก็จำเป็นจะต้องมาดูดวงส่วนตัวนะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าไพ่ tarot จะบอกว่ายังไงบ้าง เริ่มกันที่คนโสดนะคะ คนโสดจะโสดสนิทหรือว่าโสดแบบมีคนคุยกิ๊กกิ๊กกักกักก็ได้ อย่างคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนที่เป็นคนคุยอะเปิ้ลมองว่าคุณสามารถดูตั้งแต่คนโสดไปจนถึงคนมีคู่เลยก็ได้เนาะ เพราะว่าความสัมพันธ์สมัยนี้มันก็ดูได้ยาก มันมีความซับซ้อน เราแบ่งกว้างๆว่าเป็น3สถานะแบบนี้ แต่จริงๆอ่ะมันก็มีความลึกซึ้งหรือมันก็มีเลเวลของความสัมพันธ์อีกนึกออกป่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราไม่แน่ใจเนี่ยเราดูหมดเลยได้ค่ะ ตั้งแต่โสดความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนแล้วคนมีคู่แล้วลองดูว่าสถานการณ์เรื่องราวเนี่ยของคุณตกที่คนโสดหรือคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรือคนมีคู่เนาะก็เอาไปปรับใช้เท่านั้นเองนะมาคนโสดธาตุไฟค่ะเมษสิงห์ธนูนะความรัก energy ตอนนี้เป็นยังไงเอ่ยคนโสดธาตุไฟไปคิดว่าห่วงคนโสดน้อยสุดอะถ้ามันมีคนเข้ามาก็ลันลาถูกปะไม่ได้ดูน่ากังวลอะไรนะ Wheel of Fortune โชคชะตามาแล้วจ้ะ Empress เนี่ย energy ดีนะแล้วก็มีอันนี้อะไรเอ่ยสี่ไม้อ่ะอันนี้สี่ไม้นะคะมีความมั่นคง The Moon เลือกไม่ได้อารมณ์แปรปรวนจริงด้วยระมัดระวังเรื่องอารมณ์นะคะแล้วก็อันนี้เป็น King ถือดาบนะคะแล้วก็อันนี้เป็น อัศวินถือดาบนะมา อาจจะเจอจากออนไลน์จากการงานจากการพูดคุยอะไรต่างๆมันเป็นโชคชะตานำพาให้คุณได้มาเจอใครบางคนเปิ้ลมองว่า energy ของคุณพอเป็น Empress เนี่ยแปลว่าตัวเราเองอ่ะมีความรักตัวเองดูแลตัวเองกลับมาสนใจตัวเองมันเลยทำให้เราเป็นคนมีเสน่ห์ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหนนะถึงแม้ว่ามันจะเป็น Empress นะคุณจะเป็นผู้ชายคุณจะเป็น LGBT หรือคุณจะเป็นผู้หญิงได้ทั้งหมดเราอาจจะเคยผ่านความผิดหวังอะไรมาแล้วตอนนี้เราบอกเฮ้ยเราไม่เอาละเรากลับมาโฟกัสที่ตัวเองดูตัวเองดูแลตัวเองอะไรแบบนี้ก็ได้เนอะพอเรากลับมาดูแลตัวเองมีความมั่นคงอะไรต่างๆกับตัวเองมากขึ้นดันกลายเป็นคนมีเสน่ห์ค่ะมันก็เลยมีแนวโน้มว่าจักรวาลจะดีดใครบางคนที่คู่ควรกับคุณนะเข้ามาสานสัมพันธ์กับคุณก็เป็นไปได้แต่การเข้ามาสานสัมพันธ์ของเขาที่มีต่อคุณเนี่ยมันดูไม่ออกนะเพราะว่ามันเป็นคิงถือดาบเนอะกับอีกคนนึงเป็น Empress เนี่ยแปลว่ามันมีความแตกต่างเหมือนกันคนนึงไม่พูด มันก็เลยไม่รู้ว่าจริงๆแล้วคิดอะไรมันก็มีความงงๆเนอะไพ่ The Moon ขึ้นมาก็เลยมีความวิตกกังวลค่ะถ้าคุณเคยผ่านความผิดหวังมาคุณก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเขาแบบมาจีบเราหรือเปล่าวะหรือเขาอะไรยังไงหรือเขาแค่เล่นๆหรือว่าเขาแบบไม่ได้รู้สึกอะไรกันแน่มันยังมีความงงๆแล้วทำให้เรามีความกังวลเนาะค่อนข้างเยอะนะเปิ้ลคิดว่าค่อยเป็นค่อยไปมันอาจจะเป็นเพื่อนในที่ทำงาน ในที่เรียนหรือว่าเจอจากออนไลน์ได้ทั้งสิ้นเนาะ มันมีความแบบไปเรื่อยๆก่อนนะอัศวินดาบคือถ้าเกิดคุณอยากรู้ความชัดเจนในตอนนี้เนี่ยมันจะทำให้คุณมีความกังวลเพราะว่ามันอาจจะยังไม่ได้ชัดเจนมันยังมีความขึ้นขึ้นลงๆเนอะอาจจะเป็นอารมณ์เราที่แปรปรวนอาจจะเป็นสถานการณ์ที่มันยังมีความไม่แน่นอนเกิดขึ้นก็เป็นไม่ได้มันอาจจะเป็นช่วงของการเช็คเรตติ้งอยู่หรือว่ากำลังดูดูอยู่ว่ามันจะมีความเข้ากันได้มากน้อยแค่ไหนคุณก็ไม่ต้องรีบไปให้ใจเขาเนอะก็ค่อยๆดูไปเปิ้ลมองว่า15วันนี้คุณสามารถพูดคุยเรียนรู้ไปได้แต่ว่าไม่ต้องรีบเนอะถ้ามันมีหลายคนเข้ามาอ่ะคุณก็ช้อปปิ้งเนอะค่อยๆดูว่าคนไหนดีกว่ากันแต่ถ้าเกิดคุณบอกว่าตัวคุณเองอ่ะมีแค่คนเดียวที่เข้ามา แต่ว่าไม่รู้หรอกว่าฝั่งเขาว่ามีหลายคนไหมคุณก็แค่ทำตัวเองให้ดีที่สุดค่ะ คุณไม่ต้องไปสนใจคนอื่นเนาะถ้าเกิดความสัมพันธ์ของเราอ่ะมันดี ถ้าเกิดคุณเลอค่าเขาก็ต้องเลือกคุณอยู่แล้วเนอะถ้าเกิดเขาไม่ได้โง่จนเกินไปถูกไหมเขาก็ต้องเลือกคนที่ดีที่สุดกับเขา คือไอ้คำว่าดีที่สุดมันคือ fit in เนอะมันแปลว่าคนที่เหมาะสมคู่ควร บางทีดีมาก แต่ว่านิสัยเข้ากันไม่ได้มันก็ไม่ใช่ถูกไหมก็ต้องมาดูความเข้ากันได้ของคุณสองคนด้วยนะ แต่ตัวเราเองเป็นตัวเองให้มากที่สุดนะ แล้วก็ ค่อยเป็นค่อยไปเปิ้ลคิดว่าน่าจะเป็น energy ประมาณนี้มากกว่าสำหรับความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ถ้าเกิดคุณเป็นคนโสดอยู่ถ้ามีคนเข้ามานะคะ ต่อมา Love Story Oracle ค่ะหนึ่งใบคนโสดธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะไพ่อยากบอกอะไรเอ่ย Commitment อ่ะ นะ คนที่เข้ามาอาจจะเป็นคนที่มี commitment อยู่แล้วก็ได้นะ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังเหมือนกันว่า เฮ้ย ถ้าเกิดเขาเข้ามามาแจกขนมจีบมาหยอดเรา แล้วเขาเป็นคนที่มี commitment อยู่แล้วเนี่ย เราอาจจะต้องมีระยะหรือปฏิเสธ หรือว่าพยายามป้องกันตัวเองเนาะไม่ให้มันเข้ามาจนมากเกินไปนะ เพราะเปิ้ลมองว่าพอมันขึ้น commitment มี Empress แล้วมีสี่ไม้ก็เป็นไปได้เหมือนกันค่ะว่าความสัมพันธ์นี้คือคุณโสดใช่ไหมแต่คนที่เข้ามาเราไม่รู้เลยว่าเขามีคู่มีแฟนไหมพอขึ้น commitment มามันเป็นได้ 2 อย่างคือ คนที่เข้ามาเนี่ยเขามีคู่มีแฟนอยู่แล้ว แล้วก็เข้ามาเตาะคุณ ซึ่งคุณก็เลยงงว่าเฮ้ยมีแฟนอยู่แล้วทำไมเข้ามาสานสัมพันธ์ ซึ่งเมื่อก็แนะนำว่าป้องกันอย่าให้มันเกิดอะไรที่มันทำให้เราเหมือนแบบ กระโจนลงไปในความสัมพันธ์หรือเราไปรักเขาอะไรเงี้ยมันก็จะไม่ดีถูกไหมมันก็จะเจ็บปวดนะกับอีกอันนึงคือตัวเราเองเคยผ่านความผิดหวังเสียใจมาค่ะ แล้วเราก็ รู้สึกว่า เรากลัวความสัมพันธ์เนาะเนี่ย commitment คือเราอาจจะอยากได้ความสัมพันธ์ที่ดี แต่แบบเราอาจจะเคยผ่านความผิดหวังมาเนี่ยมี Empress กับสี่ไม้เป็นไปได้ว่าเราเคยแต่งงานเคยมีคู่ครองเคยจบความสัมพันธ์มา แล้วพอมาเจอคนนี้เนี่ยแบบเฮ้ยมันจะโอเคจริงไหมมันมีความกลัวอยู่ตรงนั้นแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน ก็ไม่ต้องรีบอย่างที่เปิ้ลบอกเนอะถ้าเกิดเขาเข้ามา เราไม่รู้ว่าเขามีแฟนหรือไม่มีแฟน ค่อยๆคุย ค่อยๆสืบราชการไหมคะว่าเขามีหรือไม่มียังไม่ต้องรีบไปรักเขา แต่ถ้าตัวเราเองค่ะใช่เราเป็นคนที่เคยมีครอบครัวเรามีลูกเราผ่านความผิดหวังอะไรมา แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยคนคนนี้ถ้าเข้ามามันจะมาทำให้เราเจ็บปวดอีกไหมคุณก็แค่ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องกระโจนเข้าไปในความสัมพันธ์ ค่อยๆดูค่ะว่าถ้าเวลาผ่านไประยะเวลาหนึ่งเนี่ยแล้วเขามีความสม่ำเสมอ แล้วเขา ทำให้คุณไม่นอยไม่เครียดเนี่ยแปลว่าคนคนนี้ก็มีโอกาสที่จะใช่ถูกไหมเวลาจะเป็นตัวพิสูจน์ค่ะว่าคนคนนี้คู่ควรเหมาะสมกับคุณหรือเปล่า แต่ณ energy ตอนนี้เปิ้ลมองว่าเรายังตัดสินใจไม่ได้ มันยังมีความไม่แน่นอน ยังมีความพึ่งเข้ามา ยังมีความติดติดดับดับอะไรอยู่เยอะ ก็อย่าเพิ่งไปเทใจ เท่านั้นเองแล้วคุณจะปลอดภัยเนาะแล้วเดี๋ยวเราว่ากันใหม่ในช่วงครึ่งเดือนถัดไปก็คือต้นเดือนเมษายนเนาะว่าความรักความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไร อันนี้คือ energy ของคนโสดธาตุไฟนะคะ ต่อไปคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนธาตุไฟบ้าง มีคนคุยแต่ว่ายังไม่มีสถานะเนอะจะเป็นยังไงบ้างความสัมพันธ์แบบอีหยังวะแบบงงๆเฮ้ยตกลงนี่เราเป็นคนคุยกันหรือว่าเราเองแต่ว่าคุณก็รู้สึกละกันว่ามันมีความแบบ พิเศษเนอะไม่ใช่แบบแค่เพื่อนอะไรแบบนี้นะอ่ะก็มาลองดูค่ะว่า energy จะเป็นยังไงบ้างในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนมีนาคม 68 นะ 16-31 มีนาคมค่ะ คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนธาตุไฟไพ่ขึ้นมาบอกว่า dreamer อันนี้มันออกแนวแบบ high priestess เนอะมีความแบบคนในฝันอะไรแบบเนี้ยอุ้ยตายแล้วส่งถ้วยคนในฝันจริงๆด้วย คุณเจอคนที่คุณถูกใจมากๆสองไม้อุ้ยสองสองหมดเลยนะ222นะใบนี้ก็เลข2เห็นปะ222คุณพระ Angel Number มากๆนะอัศวินเหรียญค่ะ เฮ้ย Unity เป็นไพ่ Lovers นะแต่ว่าเป็นไพ่เหมือนแบบเห็นปะว่ามันแบบ จักรวาลจัดสรรให้คุณมาเจอกันตายแล้ว แล้วก็อัศวินถือไม้ความสัมพันธ์นี้ค่ะคุณมีความผูกพันกันมาคุณรักกันแน่นอนมันบอกแบบนี้นะเปิ้ลไม่รู้ว่า energy มันใช่ของคุณหรือเปล่าถ้าคุณเป็นคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนลองฟังดูก่อนว่ามันตรงกับคุณไหมมันมีความรักอยู่ตรงนั้นค่ะมันมีความรักกันอยู่ตรงนั้นและมันก็มีระยะด้วยความหมายหมายความว่าเป็นไปได้ว่าความสัมพันธ์นี้คุณสองคนอาจจะอยู่ไกลกันนะมีระยะแปลว่าอยู่ไกลกันอยู่คนละจังหวัดคนละประเทศหรือถึงแม้ว่าจะอยู่ใกล้กันก็อาจจะเว้นระยะในเชิงที่ไม่ได้อยู่ใกล้กันจนเกินไปไม่ได้เจอกันทุกวันไม่ได้คุยกันทุกวันอะไรประมาณนี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่ไปเรื่อยๆเนาะเพราะมันมีอัศวินเหรียญแล้วมันก็มีอัศวินไม้หมายความว่ามันมีคนที่คือความสัมพันธ์ของคุณสองคนอ่ะมันมีความรักอยู่ตรงนั้นแน่ๆแล้วคุณก็มีความรู้สึกด้วยว่าคนนี้คือคนที่ใช่คนในฝันคนที่แบบจักรวาลนำพามาให้คุณเจอกันอะไรแบบนี้เนาะแต่ว่าตัวเราเองก็อาจจะไม่แน่ใจค่ะว่าเขามีความรู้สึกเดียวกับเราไหมในกรณีที่มันเป็น1ต่อ1นะคุณก็โสดเขาก็โสดใช่ไหมมาคุยกันคุณชอบเขาเขาชอบคุณค่ะแต่ว่ามันยังมีความแบบ ไม่แน่ใจเนอะค่อยเป็นค่อยไปดีไหมหรือว่ายังไงด้วยความว่ามันมีระยะอาจจะเป็นเพราะอยู่ไกลกันหรือต่างคนต่างมีภาระความรับผิดชอบของตัวเองแล้วความสัมพันธ์มันก็อาจจะยังพัฒนาอะไรไม่ได้เยอะเนอะมันค่อยเป็นค่อยไปอ่ะอัศวินเหรียญมันหมายถึงว่ามั่นคงนะแต่มันก็ดูแบบยังมี choice อยู่หรือเปล่าเพราะว่าไพ่ unity อันนี้มันเป็นไพ่ lovers เนอะมันแปลว่า choice เหมือนใบนี้เลยค่ะแปลว่าคุณก็อาจจะกังวลว่าเขาก็มีเสน่ห์แล้วถ้าอยู่ไกลกันเขาจะคุยกับคนอื่นไหมหรือตัวเราเองควรจะรอเขาไหมหรืออะไรเงี้ยหรือตัวเราเองอาจจะเป็นคนมีเสน่ห์แล้วก็มีคนเข้ามาให้เราเลือกก็ได้เราก็เลยแบบเอ๊ะคนเนี้ยเขาจะแบบ ใช่จริงๆไหมหรือว่าเราจะเปิดใจให้ตัวเองไปคุยกับคนอื่นก่อนอ่ะเพราะฉะนั้นมันก็ยังเป็น open relationship อยู่นะแต่มันก็ต้องบอกว่าโอกาสที่มันจะเป็นคนที่ใช่เลยเนี่ยก็มีเหมือนกันเพราะ energy มันเป็นไพ่ของเนื้อคู่คนที่รู้สึกแบบตกหลุมรักกันและกันมากอะไรเงี้ยแต่มันอาจจะด้วยความห่างไกล ด้วยระยะทางด้วยหน้าที่การงานหรือด้วยความไม่คืบหน้าในเรื่องของความสัมพันธ์ ซึ่งไม่รู้ว่าทำไม แต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันมันดูมั่นคงนะ แต่มันดูช้าๆเนิบๆยังไงไม่รู้เนาะแต่มันก็รู้สึกดีถ้าเกิดมันเป็นแค่1ต่อ1เปิ้ลมองว่ามันยังอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้ ได้คุณยังไม่ต้องรีบหน่อยคุณค่อยๆเป็นค่อยๆไปเพราะอย่างที่บอกว่า energy มันยังมีความสับสนว้าวุ่นใจ ตัดสินใจอะไรไม่ได้เด็ดขาดในช่วงจังหวะเวลานี้หรอกในเมื่อคุณก็รักเขาแล้วเขาก็ไม่ได้มีใคร คุณก็สามารถคุยกับเขาไปเรื่อยๆได้เนาะแต่ถ้าในความสัมพันธ์นี้มันมีหลายคนเนื่องจากว่ามันมีไพ่ใบนี้อย่างที่บอกเนาะคุณก็อาจจะมีหลายคนเขาอาจจะมีหลายคนหรือไปเจอคนที่เขามีคู่มีแฟนแล้วอะไรเงี้ยจริง ๆ มันมีความรักอยู่ตรงนั้นนะคือเปิ้ลมองว่ามันมีความรัก แต่ว่ามันอาจจะต้องเลือกว่าจะต้องเลือกใครดีก็เป็นไปได้ ซึ่งสถานการณ์ 15 วันนี้มันไม่สามารถเลือกได้ค่ะ เขาอาจจะรักคุณนะ แต่เขาก็อาจจะยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะทำยังไงกับความสัมพันธ์ดี ถ้าเกิดมันมีหลายคนในความสัมพันธ์ หรือถ้าเกิดคุณมีหลายคนในความสัมพันธ์ คุณก็รู้สึกว่าคุณรักคนคนหนึ่งนะ แต่คุณก็ไม่แน่ใจว่าคุณควรจะเลือกเขาดีไหม หรือคุณควรจะ แบบเลือกถูกไหมอะไรแบบนี้เนาะ มันก็เลยอาจจะมีความงงๆ ยังไม่รู้ว่าจะยังไงดี แล้วมันมีความแบบไพ่ใบนี้เนาะ มันเป็นไพ่ High Priestess ไพ่ใบนี้คือไพ่ High Priestess หรือไพ่ Dreamer เนี่ย คือมันมีความเหมือนแบบอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงเออเป็นคนอารมณ์แปรปรวนเหมือนกับ Character Emotion Card บอก เพราะฉะนั้น 15 วันนี้เปิ้ลมองว่าก็ continue ความสัมพันธ์ไปค่ะ ถ้าบรรยากาศมันยังดีอยู่เนาะคุณก็ค่อยเป็นค่อยไป ค่อยๆศึกษากันไปก็ continue ความสัมพันธ์ไปก่อนเนอะยังไม่ต้องรีบตัดสินใจในช่วงจังหวะเวลานี้ก็ได้ไม่มีใครรีบมาบีบคอคุณว่าคุณต้องรีบตัดสินใจภายใน 15 วันนี้นี่นาเนาะก็ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ ต่อมา Love Story Oracle อยากจะแนะนำอะไรคุณเอ๋ยมาหนึ่งใบคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนธาตุไฟค่ะ Commitment เฮ้ยเหมือนกับคนโสดเลยอะคุณเหมือนเจอคนที่ใช่จริง ๆ แล้วนะ คือมันมีความรักอยู่ตรงนั้น เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราถามตัวเองว่าคนนี้ใช่จริงๆไหม มันจะมีอยู่คนนึงค่ะที่คุณชอบที่คุณรัก คนคนนี้ถ้าเกิดเขาโสดนะมันใช้คำนี้ ถ้าเขาโสดแล้วเขาคุยกับคุณคนเดียว คนคนนี้มีแนวโน้มสูงมากเลยว่าเขาเป็นเนื้อคู่ของคุณเนอะคุณจะได้สานสัมพันธ์กันไปยาวๆจนถึงขั้นแต่งงานแน่นอน หรือคุณอาจจะเคยเป็นคู่กันมาก่อนตั้งแต่อดีตชาติใดๆก็ได้ เพราะเปิ้ลมองว่ามันมีไพ่เนื้อคู่เกิดขึ้นนะ แต่ความสัมพันธ์มันอาจจะต้องค่อยเป็นค่อยไป ไม่ได้แบบหวือหวา แต่ว่ามั่นคงอะไรแบบนี้เนาะกับอีกอันหนึ่งอย่างที่บอกว่ามันมีไพ่ใบนี้คือไพ่คนเยอะเปิ้ลก็มองว่าก็เป็นไปได้ว่าเขาอาจจะมีคู่มีแฟนแล้ว แล้วมาเจอคุณคือมันมีความรักนะคะ แต่ว่าเขาอาจจะมีcommitment แล้ว มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์มันก็ได้แค่นี้ มันก็เลยอาจจะแบบยังนิ่งๆอยู่ แล้วก็ยังตัดสินใจไม่ได้ค่ะ ว่าจะเอายังไงกับความสัมพันธ์นี้ก็เป็นไปได้ ก็อาจจะต้องให้เวลาเนาะเปิ้ลมองว่าถ้าเป็นตัวเราเองเราอาจจะยังตัดเขาไม่ได้เนอะเพราะมันเป็นไพ่ High Priestess ใช่ไหมคุณยังคิดถึงคุณยังผูกพันคุณยังอยากได้เขาอยู่อะไรแบบนี้เนาะในขณะที่ตัวเขาเองเปิ้ลคิดว่าเขามีความ มั่นคงในความสัมพันธ์มากพอสมควรแต่เขาก็รักคุณไงมันก็เลยอาจจะทำให้เขาตัดสินใจได้ยากเป็นเรื่องใหญ่เขาก็อาจจะเลือกไม่ได้ในจังหวะเวลานี้เหมือนกันกดดันไปก็รังแต่จะผลักไสเขาออกไปนะเปิ้ลมองเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นเราก็อยู่นิ่งๆไปก่อนเนอะถ้าเกิดเราอยากจะให้เขาเลือกหรืออีกในนึงนะถ้าเราตัดใจได้จริงๆนะก็อาจจะต้องเดินออกมาไม่ไปยุ่งกับความสัมพันธ์ที่มันเป็นความสัมพันธ์ของคนที่เขามีคู่มีแฟนแล้วเนอะเราก็ไม่ควรไปทำอะไรที่มันผิดไม่ถูกต้องผิดศีลธรรมอะไรแบบนี้แต่ในใจคุณนะมันยังมีความแบบ ยังไม่ได้เข้มแข็งพอเนาะเปิ้ลก็เลยไม่ได้อยากจะบอกว่าให้คุณรีบตัดใจแล้วก็ให้เดินออกมาเปิ้ลเลยอยากให้คุณอยู่นิ่งๆก่อนเพราะว่ามันเป็นความรักค่ะคุณรู้สึกแบบนั้นจริงๆก็เป็นกำลังใจให้คุณเข้มแข็งก็แล้วกันนะอันนี้คือคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนต่อมาคนมีคู่ความสัมพันธ์ชัดเจนบ้างมีแฟนแล้วแต่งงานแล้วหรือว่า จะเป็นแฟนกันเฉยๆก็ได้เนาะแต่คนอื่นเขารู้ว่าคุณมีแฟนอะนะคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูมาดูกันค่ะครึ่งเดือนหลังมีนาคม energy จะเป็นยังไงบ้างคนธาตุไฟที่มีคู่แล้วมา เมื่อกี้คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมันก็ว่าลำบากยากแล้วนะมาเรามาดูคนมีคู่บ้างว่าจะเป็นยังไงมา King ถือดาบRebirth ไพ่ Rebirth การเกิดใหม่เลยนะแล้วก็ Queen ถือเหรียญKing ถือดาบกับ Queen ถือเหรียญนะ ไพ่ห้าไม้ แล้วก็ไพ่สี่ไม้ แล้วก็ไพ่หนึ่งถ้วยโอเคความสัมพันธ์ของคนมีคู่ก็ต้องบอกว่าเป็นคนสองคนที่มีปัญหาในเรื่องของการสื่อสารแน่ๆ เพราะคนหนึ่งเป็น Queen ถือเหรียญ คนหนึ่งเป็น King ถือดาบ ก็คือจะคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่อง คือต่างฝ่ายอาจจะต่างเลือกที่จะนิ่งเนอะเวลามีปัญหาเนี่ยทะเลาะเบาะแว้งกันไปก็จะเลือกที่จะ dead air เลือกที่จะแบบไม่เคลียร์ไม่พูดต่างคนต่างไปคิดเอง ซึ่งวิธีคิดมันก็ดูแตกต่างกันไงก็เลยมองว่ามันก็อาจจะทำให้มีปัญหาในความสัมพันธ์ในเรื่องของการสื่อสารได้แนะนำว่าให้เปิดใจพูดคุยกันแต่อย่าชวนทะเลาะนะ เพราะว่ามันมีไพ่ห้าไม้แปลว่ามันเหนื่อยเนาะปัญหามันเป็นปัญหาเดิมๆนะมันขึ้นมา4ไม้กับไพ่5ไม้เปิ้ลมองว่าคุณก็ยังมั่นคงในความสัมพันธ์ใครที่แต่งงานแล้วใช้คำนี้แล้วกันเนาะใครที่แต่งงานแล้วเปิ้ลมองว่าคุณก็ยังคิดหนักในเรื่องของความสัมพันธ์คุณก็ยังอยากคืนดีคุณก็ยังอยากไปต่อแต่ไอ้ปัญหาที่เรามีในความสัมพันธ์เนี่ย มันก็ช่างเป็นปัญหาที่ยากลำบากคาราคาซังแก้ไม่ได้เพราะมันเป็นเรื่องของการไม่พูดกันเนาะมันอาจจะสะสมยาวนานเปิ้ลรู้สึกว่าเป็นแบบนั้นมันก็เลยอาจจะยากถ้าคุณอยากจะให้ปัญหานี้แก้แล้วกลับมาสานสัมพันธ์กันได้ใหม่กลับมาคืนดีกันแล้วเริ่มต้นกันได้ใหม่มันต้อง rebirth ค่ะการ rebirth คือการ transformation คือต้องเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงทั้งตัวคุณเปลี่ยนแปลงทั้งคู่ของคุณด้วยต้องปรับจูนแล้วก็ต้องพูดคุยกันให้มากขึ้นเพราะเปิ้ลมองว่าไม่ได้คุยกันปกติมันจะเป็นอีโก้มันจะเป็นการทะเลาะมันเป็นการที่เรารู้สึกว่าฉันถูกเธอถูกอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะทำให้ความสัมพันธ์มันมีปัญหาตลอดแล้วพอทะเลาะกันไป ก็เลือกที่จะเงียบปัญหาก็ถูกซุกเอาไว้มันก็ไม่ได้รับการแก้ไขเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณยังอยากไปต่อในความสัมพันธ์นี้ทั้งคุณและคู่ของคุณนะจำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองเปลี่ยนแปลงลักษณะความสัมพันธ์ของคุณมีการปรับจูนกันพูดคุยกันให้มากขึ้นแล้วก็ต่างคนต่างปรับตัวเองพอเราปรับเขาก็ปรับหรือเขาปรับเราก็ปรับอะไรแบบนี้เนาะมันจะทำให้ความสัมพันธ์ดีขึ้นที่เราต้องบอกว่าให้คุณปรับก่อนเพราะว่าคุณเป็นคนเข้ามาฟังคลิปเนาะเปิ้ลมองว่าถ้าเรายังเป็นเหมือนเดิมแล้วเราเรียกร้องให้อีกฝ่ายหนึ่งเป็นคนปรับตัวโอกาสที่มันจะ เป็นเหมือนเดิมอ่ะมันก็มีสูงไงที่ผ่านมาคุณก็เป็นเหมือนเดิมเพราะว่าคุณก็ไม่แก้คุณก็ให้อีกฝ่ายหนึ่งแก้ฝั่งเขาก็ไม่แก้เขาก็ให้คุณแก้มันก็เลยต่างคนต่างมีปัญหาแล้วมันก็คาราคาซังแต่มันก็ยังมีความผูกพันเนาะคือมันมีสีไม้เปิ้ลก็มองว่ามันยังมีความเป็นบ้านยังมีความผูกพันยังมีความอยากไปต่อแต่มันก็เหนื่อยเหลือเกินเหนื่อยจนอยากจบเหมือนกันเนอะในบางจังหวะเวลามันก็อาจจะเป็นเนี่ยไอ้คำว่าเลือกเนี่ยมันก็เลยอาจจะหมายความว่าเฮ้ยเราควรจะไปต่อหรือเราควรจะพอดีอันเนี้ยไม่ได้เห็นนะว่ามันเป็นเรื่องของการมีคนอื่นนะอันนี้พูดตรงๆถ้ามันมีปัญหาในความสัมพันธ์มันคือการที่เรามีปัญหากันเองมันก็เลยอยู่ในภาวะของการเลือกว่าเราจะไปต่อคืนดีแล้วเปลี่ยนแปลงตัวเองไหมหรือว่าเราจะจบความสัมพันธ์กันไปแล้วไปเริ่มต้นชีวิตใหม่กันแน่มันก็คือการ rebirth หรือการเกิดใหม่เหมือนกันเนาะมันเป็นความแบบยังตัดสินใจไม่ได้เพราะรู้สึกว่ามันยังเป็นความอยู่นิ่งๆในพื้นที่ของตัวเองเพราะฉะนั้น15วันนี้ก็ไม่ใช่จังหวะที่จะ ตัดสินใจอะไรที่มันเด็ดขาดขนาดนั้นเนาะเปิ้ลก็มองว่าลองอยู่กับตัวเองก่อนค่ะแล้วลองคิดทบทวนเนาะว่าเราจะแก้ปัญหานี้ยังไงซึ่งจากไพ่เนี่ยถ้าคุณอยากคืนดีกันจริงๆคุณอยากให้ความสัมพันธ์กลับมาดีกันจริงๆมันต้องแก้ปัญหาซึ่งมันก็ไม่เร็วแล้วมันก็ไม่ง่ายเพราะว่าปัญหาของคุณมันอาจจะสะสมยาวนานและเป็นปัญหาเดิมๆนะมันจำเป็นจะต้องเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเปลี่ยนแปลงตัวเองเปลี่ยนแปลงวิธีการต่างๆในความสัมพันธ์วิธีการเหมือนเดิมผลลัพธ์เหมือนเดิมโอเคไหมเพราะฉะนั้นคุณต้องเปลี่ยนนะคะพอคุณเปลี่ยนมันอาจจะทำให้คู่ของคุณเปลี่ยนตามก็ได้แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าไม่อะทำไมฉันต้องเป็นคนเปลี่ยนอยู่คนเดียวแล้วทำไมเขาไม่เปลี่ยนด้วยมันจะไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นเลยค่ะเพราะว่าเราก็จะต่างฝ่ายต่างเป็นคนละทีมกันนึกออกไหมทำไมฉันต้องเป็นคนเสียเปรียบทำไมเขาไม่ทำนู่นนี่นั่นถ้ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะโอกาสที่มันจะไม่ได้แก้ปัญหามันจะสูงมากและสุดท้ายมันก็ต้องใครหมดความอดทนคนนั้นก็จะรู้สึกว่างั้นเราเลิกกันเถอะอะไรแบบนี้เนาะ เพราะฉะนั้นเราต้องถามตัวเองก่อนอันดับที่หนึ่งว่าเรายังอยากไปต่อในความสัมพันธ์นี้จริงไหมมันมีความสุขมากกว่าความทุกข์ไหมหรือมันเป็นการแค่ยื้อถ้ามันเป็นการแค่ยื้อแล้วมันไม่ได้ดีหรือมันไม่ได้มีความสุขอ่ะมันก็แนะนำว่า เราอาจจะจำเป็นจะต้อง ซื่อสัตย์กับตัวเองเนาะว่าเราจะต้องเลือกอาจจะต้องเลือกอะไรบางอย่างเลือกที่จะทำยังไงกับอนาคตของเราอะไรแบบนี้นะแต่ว่าโอเคแน่นอนว่า15วันนี้เปิ้ลยังไม่เห็นว่าคุณตัดสินใจได้หรือคุณเลือกได้มันอาจจะเป็นช่วงของการที่ต่างคนต่างไปคิดทบทวนแล้วก็ทะเลาะกับตัวเองก็ได้เพราะไพ่5ไม้อันเนี้ยมันก็สับสนปวดหัวแล้วก็ทะเลาะหนักกับตัวเองเนี่ยไพ่ใบเนี้ยไพ่4ไม้เนี่ยมันก็ยังมีความมั่นคงอยู่เยอะมันอาจจะเป็นความผูกพันครอบครัวรู้จักกันแล้วมันก็ดูแบบ มันมีหลายอย่างเนอะที่มันพันธนาการมี commitment ร่วมกันอะไรเงี้ยถ้าเกิดจะเลิกกันมันอาจจะมีเรื่องที่ต้องขบคิดค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องชั่งใจค่ะชั่งน้ำหนักกันเนอะระหว่างสิ่งที่คุณจะสูญเสียไปกับสิ่งที่คุณจะได้มาทั้งหลายนะก็เป็นกำลังใจให้คนความสัมพันธ์ชัดเจนกันละกันต้องเลือกจริงๆนะต่อมา Love Story Oracle ค่ะหนึ่งใบคนความสัมพันธ์ชัดเจนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะไพ่อยากบอกอะไรคุณเอ่ยถ้าเกิดใครที่ไม่ได้มีปัญหาความสัมพันธ์แบบนี้ก็บอกเลยว่าดวงวันนี้ไม่ใช่ของคุณนะเพราะฉะนั้นคุณปิดคลิปนี้ไปเลยบางทีเราบอกเฮ้ยความรักของเราก็ enjoy happy ดีอะไรเงี้ยอยู่ๆมาบอกว่าจะจบอะไรยังไงเนี่ยมันไม่ใช่อะไรเงี้ยอ่ะก็ถ้าไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ดวงของคุณเพราะว่าคลิปแบบนี้เป็น general reading ทำให้คนหมู่มากเนอะพลังงานไพ่ขึ้นมายังไงเปิ้ลก็อ่านตามนั้นคือไพ่อะบอกว่ามีปัญหาแล้วก็อยากเลิกหรือว่าอยากจะเริ่มต้นใหม่ก็ตามแต่มีปัญหาแน่ๆในความสัมพันธ์ถ้าคุณไม่มีคุณรักกันดีก็คลิปนี้ไม่ใช่ของคุณนะคะ ไพ่บอกว่า happiness ถ้าเกิดคุณยังอยากมีความสุขเนี่ยคือใจเราลึกๆเราอาจจะอยากเลือกความสุขเนาะแต่ไอความสุขของเรามันอยู่ที่ไหนกันแน่อยู่ที่การที่เรายังเป็นแฟนกับคนคนนี้ยังมีครอบครัวอยู่หรือว่าการที่ออกไปเริ่มต้นชีวิตใหม่เกิดใหม่กลายไปเป็นคนโสดแล้วก็ไปหาความสุขที่แท้จริงที่เราอยากได้อาจจะไปเจอคนใหม่ที่ดีกว่าเหมาะสมกว่าหรือออกไปโสดเนาะมีความสุขกว่าอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้คุณตามหาความสุขค่ะแต่ตอนนี้คุณยังสับสนอยู่ว่าคุณจะเอายังไงดีกับสถานการณ์แบบนี้ก็เป็นกำลังใจให้อย่างที่บอกว่าช่วงนี้คุณอาจจะยังไม่พร้อมในการจะเลือกอารมณ์ยังแปรปรวนอยู่รอไปถึงเดือนเมษายนก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งเนอะว่าความสัมพันธ์หรือว่าความคิดของคุณมันจะมีความชัดเจนมั่นคงมากขึ้นหรือเปล่าแล้วเราค่อยมาดูกันต่อนะคะโอเคและนี่คือทั้งหมดของความรักของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูในช่วงวันที่ 16 ถึง 31 มีนาคม 68 ค่ะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลโดยการกด Super Thanks ก็จะขอบคุณมากๆเลยนะคะที่สนับสนุนช่องกันนะคะแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะวันนี้ไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบายค่ะ